สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโพสต์ล่าสุดยิวหลังโดนผบ.สั่งเด้งจากกรณีดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ขณะที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตกับหวานใจหนุ่มนายตำรวจหนุ่มหล่อ10ตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้วหรือยิวไลฟ์สดร่วมกันและมีแฟนคลับเข้ามาถามแฟนหนุ่มว่าไม่ได้ไปทำงานหรอคะโดยหนุ่มยิวตอบว่าเขา work from home กันอยู่ขณะที่เจนนี่พูดต่อว่า work from home คืออะไรอธิบายให้น้องๆฟังหน่อยล่าสุดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 กองบรรณาธิการเทมโพรายงานว่าพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เปิดเผยว่าได้สั่งการไปยังผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีโลกออนไลน์แชร์ภาพเนื้อหาของ10ตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้วหรือยิวที่ไลฟ์สดใน Facebook อ้างว่าตอนนี้เขาให้ตำรวจทำงานที่บ้านหรือ Work from Home ทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยมากมายที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วโดยพิจารณาตามอำนาจหน้าที่แล้วรายงานผลให้ทราบโดยเร็วที่สุด ล่าสุดเมื่อทีมงานเข้าไปตรวจสอบหน้า Facebook ส่วนตัวของยิวพบว่าเจ้าตัวยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆหลังจากที่โดนสั่งเด้งมีเพียงโพสต์ล่าสุดที่โพสต์ไว้เมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้วว่าทุกๆวันคือประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้เราเติบโตขึ้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ